โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
หมดแล้วนะเหลือ17วินะ
มา55ต้องลงนะ เพราะว่าจะลงยาง
สามไม่ใช่หรอ
ก็หมายถึงว่า55วิไง
ไม่แต่เรา
จะลงไหมนี่
หลังบ้านเราไปได้อีกนะหลังบ้านเรา
สามารถไปได้อีก
จะลงไหมนี่
ได้ไอ้นี่ได้กดรองเท้าได้นะ
53 53
53
ลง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 อย่าเลย
ประกาศแล้วประกาศ อย่าดันเล่นเป็นเว็บเล่นโซนหน้ารถและตรงกลางนะทุกคน อย่าดันนะ ดันไปแล้วเอาไปได้นะดัดอุโมงค์อ่ะ
เราไม่ต้องรีบ
ชุบเพื่อนนี่หน้ารถเพื่อนตาย
ไม่ดูเพื่อนเลย
ชุบดิเพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบ
อุ้ยแล้วกระเติก
ไอเฮียเบบี้ตาย
กะอีแค่เพื่อนตายจิมกระเติกแล้ว
ไม่มึงขึ้นไปยืนข้างหน้าขึ้นไปยืนข้างหน้าโรเดม
ก็เป็นอย่างนี้คือมันดึง
ไม้เปิดขึ้นไปด้วยนะ
มาเร็วเร็วเร็ว
ไม่ต้องดันดิไม่ต้องดันสูงดิไม่ต้องดันสูงดิมันไกลไปเราไม่มีรถเล่น
เดี๋ยวกูบอกมึงฟังกูนะ
โหลพี่ใครเปิดขึ้น
เล่นตัวยืนก่อนเล่นตัวนอนเข้าใจป่ะ
อย่าไปสูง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 เพื่อนสั่งอย่าไปสูงกลับมานิดนึง
เล่นเล่นเล่นประมาณนี้เล่นแถวนี้เล่นแถวนี้ไม่ต้องขึ้นไปมากกว่านี้
นัวเราเลยอ่ะ
เดี๋ยวโดนยิงนะพี่เล่นแถวนี้นะไม่ต้องขึ้นมากกว่านี้นะ
พี่เต้เข้าไม่ได้เหรอ
เล่นไม่ได้มั้ง
ไม่วะ
เดี๋ยวโดนยิงพี่เดี๋ยวพี่ซวย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
มัน53อยู่เลย
ผมเหนื่อยแล้วกระสุนให้ก่อนพี่
ไม่เป็นไรเขาประกาศไปแล้ว
โอเค
เดี๋ยวผมกับพี่กัดไปก่อนเลย
53นะเว้ย
ตามไปช่วยด้วยพี่
เฮ้ยน้องโฟกัสนะโฟกัสนะโฟกัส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 
ไม่ต้องสนปัจจัยอื่นนะ
ได้นะพี่
เล่นเหมือนเดิม
ขับให้ดันกันนะ
เล่นบ้านเป็นหลักนะ
อย่าเล่น
ฟังปั้นนะฟังปั้นนะเดี๋ยวรอปั้นสั่ง
ฟังกูนะใครไม่ใช่ปืนนะขึ้นไปข้างหน้าเล่นตรงกลางไม่มีซ้ายไม่มีขวาเพราะมันมีแค่ทางเดียว
นะมึงระยะไกลนะเดี๋ยวจะโดนปืนหนึ่ง
แสดงว่าไม่ถึง
มึงรอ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 
เขาน่าจะจุ่มซ้ายกันเยอะซ้ายขวาเราจุ่ม
นวดไฟเป็นหลักนวดไฟเป็นหลักถ้ามันเล่นแผ่นนี้มึงนวดไฟเป็นหลักเลย
รอ
ใช่
ยืนรอ
ถ้าปืนมันดันมึงค่อยเอาปืนปีกอ่ะ
ไม่ต้องกระเติกนะมึงอยู่ตรงกลาง
ไม่ต้องพยายาม
เยอะๆเว้ย
ถ้ามันชุบซ้ายขวาไม่ต้องพยายามปิดตัวชุบนะมึงตีไฟกลางแล้วมึงหิ้วกลับหลังบ้านนะเว้ย
อุ้มศพไปเร็วนะเว้ย
ปืนถ้ามันดันมามึงก็พยายามล่นมาเท่านั้นเองล่นมาหลังไฟถ้ามันดันมาหลังไฟมันก็นวดแล้วตบทีละคนเลย
แต่ปืนมีรถ
เพื่อนติ๋วน้อยปะเนี่ย
พี่จานหนูจะบอกว่าพี่ไม่ต้องแบบถอยตบลง
อะไรนะก็ส้นตีนอยู่มึงเล่นกันก่อนครับเหรอ
แล้วถ้าเขาไม่ดันมาเราทำไงได้
ก็ยืนชิวยืนชิว
ไม่มึงเขาไม่ดันเราไม่ต้องดันเราสกอร์นำอยู่แล้วเราชิวไป
ให้เขาร้อนลนไป
ถูกเราสกอร์นำแล้วเราชิวไปเลย
ชื่อเบสแม่งโคตรลั่นอ่ะกูฟังเสียงคีย์บอร์ดก็แก๊กละ
ให้ไวนะ
มึงฟังเสียงพี่เยอะไอ้จิมถ้ามีสลับ
พี่ว่าปะล่ะ
บอกกูนะ
จริงนะ
ชื่อกูหลายๆรอบนะโอเคป่ะ ไม่หมายถึงไงถ้าต้องทำอะไรอ่ะมึงก็บอกมาแล้วกันเพราะเวลากูออนไมค์แล้วมัน
ถ้ามันทะลุปืน
เป็นเวฟนะอันเนี้ย
กดรองเท้าเหมือนเดิมนะ
อย่านัววอนะ อะไรที่เกี่ยวกับในไฟอะมึงกดพูดในเกมพอเอ้ยกดพูดใน
โอ้อะไรทิ้งกันนี่ไม่มารับกระสุนแน่ก่อน
ถ้าจะคอกับปืนกดวอนะถ้าไม่เกี่ยวอะไรกับปืนไม่เกี่ยวอะไรไม่ต้องพูดอ่ะ
เบื่อพวกทิ้งเหรอเพื่อนไม่มารับกระสุนนะเพื่อนใช่ปะ
เดิมอ่ะไม่มีอะไร
จริงๆนะจริงนะ
หนึ่งคนเดี๋ยวให้ ไอ้ ให้มิเกลให้ส่วนต่าง เก็บไอ้เกลหนึ่งคนนะ
ฮะ
ใจหนูไหว
เอาอะไรอ่ะ
กันยืนหลังแล้วเลย
แต่น้องเกลชุบกลางไฟน้องเกลระวังหน่อยนะ
ตัว
พี่เซฟเห็นแล้วพี่เซฟเป็นห่วง
เดี๋ยวเราเร็วนี้จะเอา
เร็วเขาเอาเพื่อนไปไว้เดี๋ยวก็เลยชุบเลย
ใช่พี่เข้าใจพี่เข้าใจ
อย่าแอคอย่าแอค
แต่แบบน้องเดลพยายามแหกปากเรียกเพื่อนหน่อยนะ
เกลแต่ถ้าเกลจะตายเกลก็แคนนะโอเคไหมถ้าจะตายแคน
ไอ้ไม่เอาคิวเยอะ
มันจะตายเป็นตายสองเลย
โหดเลยว่ะ
ร้อน
แม่งร้อนว่ะไอ้สัส
ค่อยทิกก่อนเถอะตอนนี้ป่ะเติมตัว
เป็นไรอะหรอ
อย่า
ไหมล่ะเอาไง แล้วแต่มึงนะ
แล้วถ้ามึงดีดไปแล้วมึงหลับคนแรกอะทำไง
ไม่แต่ถ้าเราทำแบบนั้นถ้าเราชนะคือ
ถ้ามึงดีดไปแล้วมึงหลับคนแรกทำไง
อันนี้หัวสีอะไรเปิดบ้าง
เนี่ยมีฟ้ามีชมพูมีแดงมีเหลืองสี่คนพี่
ฟิลแบบว่าเหมือนกับ แบบว่า เดินขึ้นไปนิดนึงให้
อะไรอะสีเราอะไร
นั่นแหละ
ไม่หลอกล่อหลอกล่อ
วิ่งไปรับกระสุนแทนแล้วพวกค่อยจะรอเห็นนะ
โอ้โหจะรีคิวละ
เดี๋ยวกูโดนดึงไปคนแรกมึงตามแนวกูด้วยเลย
ใจอย่าประมาท
กูไม่รอนะ
แล้วก็ถ้าสมมติมึงไปเกิดบ้านเขาใช่ไหมมึงไม่ต้องแบบอย่าเพิ่งวิ่งไปหาศพหลังสุดนะเว้ยมึงเล่นตรงรถจุ๊กให้เขาเสียเวลากับมึงไป
รักษาชีวิตก่อนรักษาชีวิตก่อนอ่ะอย่าตาย
เผื่อใครไปเกิดหลังบ้านเขาอ่ะ
แต่มึงก็ใช้เซนเล่นนะคือถ้ามึง
ปืนเขาแหลมอะไรมาคนเดียวมึงเห็นว่าซ้ายมือ
กูว่ารู้อยู่แล้วแหละว่ามุมไหนปิดได้มุมไหนปิดไม่ได้อย่าตายโง่ก็พอ
เจ็ดห้าไฟ
ถ้าชุบเกิดมึง
ห้า
คือคีย์แมน
อย่าลืมว่านอนอยู่อุ้มได้
เออนอนสรุปนอนอยู่อุ้มได้ปะ
ได้ครับได้
ได้คือยูมิแบบนอนอยู่ยูมิ
เอ
นอนที่พื้นอุ้มเรื่อยๆอ่ะ
ตายแล้วไม่ต้องกดนะกดไม่ได้แล้ว
มันมีปืนฝั่งซ้ายมันค่อยๆเดินแง้มแง้มทีนิดทีนิดแต่ไอ้เฮียมึงเห็นมันอะ
ปืนหัวขาวอ่ะ
เคิร์ฟถ้าเสียงพี่หาย
มันจะล่อไง
แทนเลยนะ
มาแล้วเมื่อกี้ใครพูดอะไรนะมาแล้วเมื่อกี้ใครพูดอะไรวะ
ดูเล็บน้องเกล
พี่พิมพ์พูดเหรอหรือใครพูดเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงเฮิร์บเลยได้เสียงกูเล่นมา
อ๋อโอเคตกใจ
กองตรงกลางกันหน่อยนะกองตรงกลางกันหน่อยนะอย่าเบี้ยซ้ายเบี้ยขวานะเผื่อมันยิงเบรกมึงนะรวมไม่ได้นะกองตรงกลางกันหน่อย
ไม่
อย่าเมินนะเว้ย
ก็อยากรู้ว่าแล้วถ้าเราไม่เล่นเขาไม่เล่นแล้วสภาจะทำไงต่อก็รอมันไปเรื่อย
เออเฮียมันยิง
รู้จัก
ฝ่ามือไปก่อน เออมันไม่ยิงคนยืนนิ่ง
ไม่เพราะว่าเราถ้าเราเป็นฝ่าย
ไม่เห็น
กูโดดไปยิงกูกลางอากาศเลย
ก็มันเป็นแต่ที่นี่มันไม่มีไม่ใช่หรอ
ป่านอนเตียงมานี่
เปิดลมหายใจก่อนนะ
ก็ยืนอย่างเงี้ยยืนได้ทั้งวัน
ไม่มีแม้แต่บอกว่าให้ลงตรงไหนหรือว่าต้องให้อะไรเลย
ตัวอย่างว้า
ว่าเนี่ยมันไปตัวแรกเลย
ค่อย report
ไอเป้อยู่ไหนวะไอเป้อะ
report ไปบอกสภาก็ได้ว่า
ไอเป้ไหนวะ
ช่องโหว่อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เป็นไรว่าสภาเขาก็รู้แหละ
ครับว่าไงครับพี่ชาย
เดี๋ยวมึงได้กำหนดปาน้ำลงไปในไม้มึงมั้ย
ตอนนี้ผมใช้ปานเพลิงพี่
แล้วเดี๋ยว
ปานเพลิงพี่
โอเคมึงพร้อม ตะบี้ตะบันเลยใช่ปะ
ทอมตะบี้ตะบันจริงพี่มันเป็นไอเนี่ยถ้า
ลูกเลิกเป็นตัวเปล่าลูกบอก
ถ้าลำอะไรนะ ลำอะไรวะ
วันเสาร์ไหมติด
ลำอะไรไม่รู้พี่ลำผม search
ขอแบบขอออนเวลามึงจับไม้แล้ว
ข้อมึงไอ้
นะครับพี่เข้าปันวารีแล้วก็ กระบวนท่าที่10เลย
อะไรแข่ง
ใส่น้ำไรจุดจบ ซวยแน่บอกเลยจำได้แค่ท่านี้พี่ชายแล้วผมบอกให้พี่คิมนะว่ามันซวยจริงนะโดนใส่น้ำไรจุดจบอะ
เล่นกี่โมงพี่เล่นกี่โมง
เออก็ไปกินมาเสาร์
กี่โมงพี่
ใช่ ถูก ไปเลย
อะไร
ไม่ผมเดินกระโดดไงพี่เดี๋ยวโดนยิงฟรี
อะไรเลย อ่ะเดี๋ยวกูไปถามให้อ่ะมึงมานี่อ่ะมึงมานี่มานี่อ่ะมึงมานี่
มึงมาคุยในไฟที่บอก
กูล้อเล่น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 
มาในไฟหน่อยแล้วมึงก็มาคุยอ่ะหลังไฟอ่ะ
เปรียบตัวเองเหมือนมูซันนะพี่
ดูเล็บน้องแก้วดูเล็บน้องแก้วลง story แล้ว
เรานำ
มึงว่ากูดูการ์ตูน
เรื่องอะไรต้องนำต้องดันไป
ที่นี่มันไม่มีกฎแบบนั้นไง
หนองน้ำอ่ะมันไม่เดินไปหาควายหรอกพี่
ไข่มันลั่นอะไรวะ
ควายได้ยังเหรอน้อง
เอ้ยผมไปหยิบไอ้นี่แป๊บนึงนะผมไปหยิบน้ำแป๊บนึง
ไม่รู้นะ แอคลีนัก 2-0กู
ไอ้เบส
โอเคละ
ว่าไงครับพี่
ไม่มึงดังจังวะ
ก็ผมเอาไว้ด่ามันชอบมีคนตะโกนอ่ะแบบใครพูดไม่เข้าหูผมก็ด่าหมดอ่ะ
ไม่แต่มันด่าแล้วจริงไอ้ฟิล์มโดนด่าว่าอะไรกระจอกเหรอ
ไม่มึงแยกเพื่อเสียงเพื่อนได้ไหมเนี่ย
ข้างมันอ่ะมันตี
แยกได้
ไม่ได้เพื่อนด่ามึงสวนเพื่อนนี่เรานะ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่สวนผมไม่สวน
สวยไหมสวยไหมเล็บสวยปะ เล็บสวยปะ
กินใครละแต่คุณนึกว่าเป็นของกูด่าไปก่อนเลย
เล็บ
แล้วมันนัวๆไอ้เหี้ย
เกมมันเนี่ย
อ่ะนะพี่เนี่ยมันเป็นดาบนะพี่
ไม่มีใครอยู่ข้างกูนะ
เนี่ย
ไม่มีใครอยู่
เนี่ยดาบมันนะพี่
กูคนเดียวย้ำ
กูไม่มี skin นะกูเคมนะ
ไม่หมายถึง
อันนี้แปลก
หนองน้ำคิมุจิจริงครับ
เผื่อพวกคน
อะไรเนี่ยถ่ายเล็บก็โฟกัสอะไรเดี๋ยวโอ้คนดู
ไอแพทถ้ารอบนี้ได้ปืนหมกคุ้มได้นะออก
ไปเลยให้รู้ฟังไปดิโก
ไอ้ปืนรอบนี้กูเดี๋ยวกูเล่นหลังบ้านให้เดี๋ยวกูกดรองเท้าวิ่งเอาไปนู่นอ่ะ
จริงๆถ้าได้ปืนกูอุ้มออกไปนอกไฟแล้วในพุ่ม
โมโหแล้วหรอ
อารมณ์เริ่มไม่ดี
เออคนมันถ่ายเล็บ
มสี่โมโห
อย่า
มืออย่ามือ
กูรู้จิตกรรมฐานตอนนี้ถ้าใครเบิดแล้วถ้าฝั่งไหนใส่เอ้ฝั่งไหนใส่อ่ะฝั่งนั้นจะมีสมาธิก่อนเข้าใจไหมถ้าเกิดฝั่งเราเป็นคนรอมึงก็ต้องมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาไม่งั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มึงคุยไปจะลืมหมดทุกอย่างเลยไปในทันที
โอเคโอเค
คือหรือว่าพี่กิ๊ฟบอกว่าให้เราอ่ะอย่าเพิ่ง
แล้วก็เห็นตัวหายไปเลย
อย่าเพิ่งเสียงดังและว่าให้เรารวมลมปราณให้ได้
สองวันกว่ากดได้อีกที
ใช่ครับ
สองนาที
รวมลมปราณก่อนนะครับ
สองวันกว่าใครเล่นกับใครอ่ะเหี้ย
รอหนอตี
ได้แล้ว
สมาธิ
กักศพแม่งเลย
ควบคุมลมที่อยู่ในภายในร่างกายครับ แล้วก็
จริงเหมือนไม่ได้ฟังที่เราพูดเลยเหมือนพูดเอง
เปลี่ยนเรื่องเลยอ่ะ
เป็นเรื่องอะไรครับ
น้องไม้เปิด
ได้เปลี่ยนนะครับ
เราแพ้ได้แต่เรื่องอะไรเราต้องแพ้
อันนี้ยังเรียกว่าเล่นอยู่อีกเหรอ
ลิปเลอะปากอย่าลืมไปเช็ดด้วยนะ มันโตละ
เซฟสวยใช่ไหมล่ะ story ใน IC ค่ะเฟซ IC ฝากกดไลค์หน้าเฟซด้วยนะ ใครยังไม่ไลค์ไลค์ให้หมดเลยทุกอย่าง
โหลขึ้นไปปักอีพีหน่อย
แล้วก็เมนให้ด้วย
ครับเฮีย บางใครโหด
ไลค์กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแบ่งทุกอย่างเลยอะไรที่กดได้กดให้หมดเลยลูก อย่ากด repost พอ
จะไป
อะไรครับหัวเขียวแล้วครับ
ถามสามรอบแล้ว
หัวเขียวแล้วครับ
หัวเขียวชื่ออะไรจ๊ะ
ทำไมครับทำไม
ถ้าผมวิ่ง
อุ้ยมันได้เสียงเพื่อนเลยเหรอ
จะแข็ง
หูดับปะ
เปล่าอย่างไรเฉยๆน้องเพ
ผมเหรอ
เออ
เต้ยครับเต้ย
น้องเต้ยเทคการแต่งตัววันนี้ตีมอะไรจ๊ะ
ฮะผมเหรอ
ถูก
ทัสบอยทัสบอย
เราก็ลงสัก31 50วิอะไร
เออใช่ใช่
ก็แบบ
ใช่มันเดินขดแมวหน้าจอด้วยไว้
พี่เต้ยโคตรจะทัสบอยครับ
มันชิมตาแล้วน้องตอนตี
เขาดูกัญชาเลยเนี่ย
ไม่หัวมันแข็งพี่
เดี๋ยวผมโกโมโกโมโน
ว่าไงว่าไง
ไม่กลัวจะเป็นแบบว่า
ไม่มีดิในแฟชั่นอะพี่
ทะลุมาหาปืนใช่ไหมเราก็ต้องถอยมาตาม
แต่ผมไม่ต้องมองทางเลยนะ
ถูกถ้า
เอ้ยหันหลังคุยหน่อย
ผมล้มตลอดเลยไม่ได้ลุกเลย
พี่เต้หันหลังคุยหน่อย
จริงนะไอ้พวกอยู่ข้างหน้าโดนยิงก็หมดเลยนะ
พี่เต้หันหลังคุยหน่อย
จริง
ยิงหัวเขียวทิ้งก่อน
มันเข้าไม่ได้ มันเข้าหลังเราไม่ได้
ต้องหันหลังคุยด้วยเหรอ
ถึงว่าห่วง
ไม่ได้หน้าจอขนแมวอยู่ที่เล็บหนูนี่แหละ
เมื่อกี้ไฟไม่ยืนตายไป
มันอยู่ในซอกเล็บหนูนี่แหละไม่ได้อยู่จอคอมนะ
แต่สองกูตายตัวเดียว
ไม่ใช่เดินหน้าอย่างเดียว
ตอนยาว
ไม่กู
ข้างหลังด้วย
อ๋อลูกในดิสโอเคโอเค
ด้วย
โอ้ยไม่อุ้มศพที่นี่โก้
มีคนดูอยู่แล้ว
ไม่เอานี้ก็ไฟนี้ก็วัดเลยใครข้าวใครชาหมดก่อนเอามา
กูเอามาเต็มตัวมา
อ๋อก็ตีตาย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 
ขอแดกก่อนเลย
เนี่ยข้างยาเนี่ยมีนะ
ขอกินก่อนเลยขอดื่ม
ไอ้รู้ไม่ได้ตีใช่ไหมคนดูถาม
มาเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะใครจะเอาพุทธคุณอันนี้ป่ะองค์พันชาตรีเดี๋ยวให้โฮปเสกให้
ข้าว8ชา17แก้ว คือยืนยาวอะครับ
เยอะจัง
พอดีเหมามาครับ พอดีรวย พอดีสามารถเลี้ยงดูพี่ได้ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
พี่กินข้าวค่ะวันละ100 จาน
โอ้โห
ไม่คือ
เลี้ยงได้ไหม
ผมวันนี้พี่โน่ผมสักหน้าแดงไว้พี่ถ้าหน้าไม่แดงผมยิงไม่ล้มพี่ผมเลยต้องเดินเล่นไฟเพราะผมสนัดสะบัดไง
ครับเก่ง
เราจะหักหน้ากันเพื่อ
อะไรเนี่ยเอ้ยพี่จ้าพี่การ์ดอะไรเนี่ยพี่การ์ด
ยาเว้ยอันเนี้ย
อะไรเนี่ยแล้วเล่นไฟกันมาโกงมาโหดอะไรมันไม่ได้
เขาจะไปแก้เกมจริงๆเหรอวะ
มันไม่ได้
ให้กำลังใจ
เขาบอกไว้ก่อนอย่ามึนแล้วกูโดน
เอาให้กำลังใจแนวหน้า
มันไม่สมควรมันไม่สมควร มันต้องทำอย่างนี้ดู
พอดีพี่การพี่เติมกำลังใจก่อนเล่นเลยเหรอ
เอาพี่เอาเราแนวหน้าไงน้องชายถูกไหมล่ะ
แต่สุดท้ายอะ มาให้เขาโดด
ใช่ไหมเกล
นะเขาเคลื่อนนะ
พี่เขามาแล้วเขาโดนพี่โดน
ตั้งใจตั้งใจ
มันเดินนะ
มาดัน
พี่โดนไหนพี่โดนไหนพี่โดน
อย่าดันอย่าดันอย่าดัน
เล่นตรงกลาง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 โฮไว้
อย่าวอนอย่าวอนอย่าวอน
โฮไว้ โฮไว้นะโฮไว้
ไปคนไฟอย่าวอนอย่าวอน
ตรงไอ้ม็อก
ให้มีข้างล่าง
โฮไว้ตรงไอ้ม็อกนะโฮไว้ตรงไอ้ม็อกนะโฮไว้ตรงไอ้ม็อกโฮไว้ตรงไอ้ม็อก
อย่าลืมนะพี่อย่าลืมนะอย่าลืมอย่าลืม
ตรงไอ้ม็อกยืนไว้
เหยียบเพื่อนหน่อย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 
เหยียบเพื่อน
ฟังกูเหยียบเพื่อนเหยียบเพื่อนไอเอ็มเหยียบเพื่อนไม่ต้องแหลมไม่ต้องแหลมเหยียบเพื่อน
ได้มึงไม่ต้องกระเติกอยู่ตรงกลาง
ไม่ต้องกระเติงนะไม่ต้องกระเติง
กลางไว้
เหยียบเพื่อนไว้เหยียบเพื่อนไว้ เกินเกิน
เอาตกมาตกมา
ต่อไปหน่อยต่อไป
ตกมาหน่อยตกมาหน่อยยืนเพื่อนด้วย
ต่อไปต่อไป
ต่อไป
เอาจีหน่อยเอาจีหน่อยเอาจีหน่อย
ไม่ต้องดันสูงไม่ต้องดันสูงเล่นที่เดิมเล่นตรงกลางไม่ต้องดันสูงเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเอาศพเพื่อนมาหน่อยศพเพื่อนมาหน่อยเพื่อนมาหน่อย
พี่เอาเข้าไปด้วย
ผมยกผม
ศพมาหน่อยศพมาหน่อย
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้าพี่โกพี่โกหลังเข้าพี่โก
ยิงแล้วด้วย
เอาศพมาหน่อยเล่นตรงกลาง
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวกันนี่แล้วกันคนนึงดิเออทำกูทำให้กูทำให้กลับกลับไว้กูทำให้กูทำให้กูทำคนนี้ให้
พอไว้เกิดตรงกลางโฮไว้เกิดตรงกลางเอาศพเพื่อนหน่อยเอาศพเพื่อนหน่อยเผาตายเผาตาย
มีแล้วสบายครับ
ยิงหน่อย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 ไอ้เคียมึงมาใส่
ว้าวกูไม่ได้รู้
เอาศพมาเอาศพมาเล่นตรงกลางเอาศพมาเอาศพมาเล่นตรงกลางตรงกลางกลับมาเติมกลางกลับมาเติมกลางยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยเติมกลางเติมกลางกลับมาเติมกลางชุบเพื่อนชุบเพื่อนยาวเอาศพกลับบ้านไปสวยสวยน้องชายเอาศพมาหน่อย
พี่ค่อยๆเล่นอย่า
สามเพื่อนสามเพื่อนสามเล่นตัวยืนเล่นตัวยืน
พี่เอาศพเข้าไปด้วย
ตาย
พี่ยิงแนวหน่อย ข้างขวา โอ้กูตาย เอาพี่คิมตาย ใช่หูดับตอนหลังอะเป็นไรไม่รู้ น่าจะเป็นพอเสิร์ฟ น่าจะดับทั้งเซิร์ฟนะ หรือว่าดับแค่หลูอะ เมื่อกี้แม่วอลเหลือมา5 คนแล้วปะ หูดับ น่าจะดับหมดเลยเนี่ยเกลก็ไม่ได้ยินอะไรแล้วอ่ะ อย่างนี้ต้องเล่นใหม่ละ ต้องเล่นใหม่เลย ไม่นับตานี้เพราะว่าหูดับ ทำให้ส่งผลต่อการคอไฟ
ถ่ายรูปดีมึง
ในเมือง ส่งผลต่อไฟในการเล่น เพราะมันต้องใช้ในการเสียงในการสื่อสารเพราะมันไม่มีเสียงมันก็จะ ทำให้ไฟเปลี่ยนได้ ก็เพราะว่าหูดับไงเขาเลยชนะถ้าหูไม่ดับนะ เราชนะแล้ว
ฮัลโหลพี่ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลเสียงมายังอ่ะ
กลับมาหรือยัง
ได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
แบบนี้ต้องเอาใหม่นะคะพี่สภา
เซฟ
กรอบกรอบกรอบต่อไปที่ไหนพี่โก
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยิน
ไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนที่ต่อไปที่ไหนพี่ตอมถาม
เราต้องเป็นคนเลือก
เราเลือกไม่ต้องเลือกอุโมงค์เลยกลับ
อันนี้ต้องเริ่มใหม่ไหมคะพี่ตอม
ค่ายทหารที่ก็ได้
หมายถึง
อ้าว
ค่ายทหารนะ
คู่เสียงมันไม่ได้ยินนะมันส่งผลต่อไฟนะคะ
เข้าใจครับแต่ว่ามันส่งผลทั้งหมดนี่แหละประเด็นน่ะน่าจะเริ่มใหม่
ไม่ได้ค่ะหนูต้องการการสื่อสารในการเล่นเมื่อกี้หนูไม่ได้สื่อสาร
ค่ายทหารนะพี่ตอมในค่ายทหารนะค่ายทหารนะพี่ตอม
ได้อันนี้ไปฝากเตือนทั้งสองฝั่งแก๊ง
ยืน20 กว่าเป็นนาที
ครับ
อะไรนะคะ
คือถ้ามาถึงในจุดแล้วครับ10 นาทีคือต้องถึงในจุดก่อน10 นาทีถึงจะ
มันยิงฟรีอีกแล้วอ่ะ
คือไอ้เรื่องเมื่อกี้ครับของ
นี่คือไฟ
พี่เบงแล้วกัน
ยิงกดไฟพัง
คือที่เล่นไม่ได้เนี่ยเพราะว่ามันเป็นจังหวะที่ประกาศเริ่มไฟไปแล้ว คือต้องบอกว่าถ้าแคสหรือตมประกาศเริ่มไฟแล้วเนี่ยเขาเล่นได้ทุกกรณีนะโอเคไหมแต่ว่าถ้าว่าแคสหรือตมระหว่างไฟครับสามารถเล่นได้นะครับ9เลย
โอเครับทราบครับผม
โอเคนะ
แล้วก็เรื่องของการที่ลงไฟช้าหรืออะไรก็ตามแต่ถ้าสภาเห็นว่าเจตนาลงไฟช้าเพื่อให้ได้ข้อได้เปรียบอะไรเงี้ยเนี่ยมันมีโอกาสเป็นการปรับแล้วก็ปรับแพ้ได้เลยปรับเป็นเงินหรือปรับแพ้นะ
โอเคค่ะ
เห็นว่าก็แค่ลงช้าไม่เป็นไร
โอเคครับรับทราบไม่เมื่อกี้ผมกำลังจะบอก
ไม่ต้องดันไง
ไม่เมื่อกี้ผมกำลังไม่ตอนที่หูดับอะเซฟตะโกนว่าดันขึ้นมาให้ปืนเขาเล่นยากหน่อยเว้ยแต่มันดับแบบดับหมดแล้วอะ
มันควรดันตั้งแต่จังหวะแรกเลยเซฟเพราะว่าข้างหน้าไม่มีจังหวะที่เล่นเลยเพราะเขาดันมาหมด
ใช่มันเรากลายเป็นว่าเรายิ่งถอยไปอะศพเราก็โดนยิงทิ้งตรงรถไปเพราะเราตี
พี่นะเรื่องนี้พี่ไปไหน
ว่าเหมือนเราไปเล่นระยะปืนมันอะเมื่อกี้
อะไรนะ
พี่ไปไหนมาทำไมเราไม่เห็นพี่ในไฟเลย
แคสอะ
อ๋อพี่ไปนอนอยู่บ้านเขามา
คืออย่าลืมพอยที่ว่าล้มแล้วมึงอุ้มได้นะคือมันมีเขาอุ้มศพเพื่อนเราอยู่ใช่ไหมแล้วเพื่อนเราก็ล้มอยู่ข้างๆอ่ะมันดึงได้นะ
มึงดึงทิ้งไปเลยมึงดึงทิ้งไปเลย
คือตามจริงพอยก็